สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้ฝนตกอากาศดีมากๆเลยนะฮะ จะมาบอกเทคนิควิธีการเปลี่ยนกระถางให้กับต้นบอนสีเราครับผม วิธีเปลี่ยนกระถางให้ต้นบอนสีเราโตแบบต่อเนื่องอ่ะ continuous นะครับ คือไม่ชะงักหรือว่าหยุดโตชั่วขณะนะฮะ วันนี้เราอยู่กับบอนสีที่มีชื่อว่าแก้วมังกรครับ แก้วมังกรตัวนี้นะฮะ เราซื้อมาต้นเล็กๆ แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาโตขึ้นขนาดนี้แหละ สังเกตนะฮะ วิธีการสังเกตก็คือว่าใบเขาจะเริ่มใหญ่แล้วก็ล้นจากกระถางแล้วล่ะ เพราะว่ากระถางจะเล็กเห็นไหมฮะ กระถางจะเล็กลงใบจะใหญ่ขึ้นนะครับ สังเกตว่ารากอ่ารากที่อยู่ตรงกระถางนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสมาตรงกลางหน้าจอนิดหน่อยนะฮะ อ่ะให้สังเกตว่ารากเขาเนี่ยจะ ล้นออกมาด้านล่างกระถางนะฮะ วิธีการสังเกตข้อที่หนึ่งคือรากจะล้นออกมานะฮะ อันนี้คือต้องได้เวลาเปลี่ยนกระถางแล้ว คือเราจะรู้ด้วยสัญชาตญาณเราเลยว่าเนี่ยคือใบเขาจะใหญ่กว่ากระถางแล้วล่ะ จะถึงเวลาเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ สองสำคัญมากๆเลย ถ้าเป็นใบใหม่ที่กำลังโผล่ขึ้นมาเป็นหลอดกลมๆอ่ะ ต้องให้เขาโผล่ออกมาให้บานแล้วก็สวยก่อนนะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่า ถ้าเป็นหลอดๆเนี่ยให้เขาโผล่ขึ้นมาแล้วก็บานก่อนอ่าเป็นใบที่สมบูรณ์ก่อนนะครับ ถึงจะเปลี่ยน ไม่งั้นเนี่ย อาจจะชะงักการโตได้นะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายข้อที่สามก็คือว่าพยายามเปลี่ยนกระถางในช่วงที่เมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝนตกแบบนี้ หรือช่วงเวลาเย็นอ่าถ้าแดดจะจัดนี้ไม่แนะนำให้เปลี่ยนเลยครับ ไม่แนะนำเลยเพราะว่าทำทำให้บอนเราสลดเฉา แล้วก็การโตอาจจะหยุดชะงักลงได้นะฮะ ทีนี้ก็โอ้โหรื้อลงรื้อรากลำบากเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็วิธีการอย่างที่แจ้งให้ทราบสามข้อนะครับ หนึ่งก็คืออ่ะใบเริ่มใหญ่กว่ากระถางหรือรากล้นออกมา สอง ให้ใบใหม่โผล่มาให้สุดอ่ะกางใบใหม่ให้สุดก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ข้อที่สามที่พึงระวังคือพยายามเปลี่ยนในช่วงเวลาเย็นเมฆครึ้มหรือวันที่ฝนตกเนี่ยไม่ไม่ควรเปลี่ยนกระถางช่วงที่แดดจัดนะครับ วันนี้เราอยู่กับบอนสีที่มีชื่อว่าแก้วมังกรครับ แก้วมังกรเป็นบอนสีที่สวยมากๆเลย ผมว่าเป็นบอนสีที่ผมซื้อมาต้นเล็กๆนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่า แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ เลี้ยงใส่ถุงมั่ง เลี้ยงใส่ตู้มั่งนะฮะ ก็เลี้ยงมาตลอดจนวันหนึ่งเขาก็โต ออกใบดกมากนะครับ แก้วมังกรเนี่ย สีชมพูหวานมาก แล้วก็น่ากินมากครับ ชมพูหวานแล้วก็น่ากินมาก ทีนี้การใช้กระถางนะครับ เราก็เลือกกระถางที่ใหญ่กว่ากระถางเดิมมา นิดนึงหรือจะมากกว่าเลยก็ได้นะฮะ อันนี้กระถางใหญ่สุด กระถางใหญ่สุดที่สวนผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก แปด นิ้วครับผม กระถางนี้ แปด นิ้วนะฮะ รองลงมาก็คือ หก นิ้ว อ่ะ หก นิ้ว หก นิ้วคือไอ้เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ส่วนกระถางบอนสีเราที่เราใช้อยู่ตอนนี้ ห้า นิ้วครับผม อันนี้ ห้า นิ้ว ห้า นิ้ว หก นิ้ว แล้วก็ แปด นิ้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาใช้กระถาง แปด นิ้วได้เลย แปด นิ้วเลยนะฮะ คือกระถางนี้เลย เพราะว่าจะได้รองรับให้รากเขาเดินขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะฮะ กระถางนี้ผมไม่ได้ไม้นะฮะ ไม่ต้องซีเรียส เราสามารถใช้กระถางกี่นิ้วก็ได้ ถ้ามันรากมันเยอะหรือมันล้นเราก็เปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่เราเลยเรื่องกระถางนะครับ อันนี้จะเป็นดินใหม่ที่เราทำการผสมไว้นะครับ ก็จะมีดินดำมูลไส้เดือนแล้วก็ใบก้ามปูครับ อันนี้ที่เราผสมไว้แล้วล่ะนะฮะ เพื่อที่จะมาปลูก ต้นบอนสีเรานะครับ ก็เราก็ถอดกระถางออกเลยครับผม ดึงบอนสีเรานะครับ ออกจากกระถางเลยครับผม แบบนี้ สังเกตดินนะครับ ดินก็จะเป็นใบก้ามปู แล้วก็มูลไส้เดือน แล้วก็ดินดำนะ ใบก้ามปูก็จะเป็นหลักในการปลูกต้นบอนสีเรา รากจะเดินดีมากเห็นไหมฮะ รากจะเดินดีมากนี่ จากนั้นเราก็นำวางลงไปบริเวณอ่ากระถางใหม่เราเลยนะครับ เอาดินเดิมออกนิดนึงเพื่อให้ อ่าวางลงไปเลยนะครับ แบบนี้ผมใช้กระถางแปดนิ้วเลยนะฮะ แปดนิ้วเลย จากนั้นก็กลบด้วย กลบด้วยดิน ให้เต็มนะฮะ ให้เต็มเลย อย่าลืมนะฮะ สำคัญคือขอให้ทำในวันที่ฝนตกนะครับ หรือช่วงเวลาเย็น ช่วงเวลาเย็นหรือวันที่ฝนตก แล้วการโตของบอนสีเราก็จะไม่ชะงัก คือไม่หยุด ไม่หยุดโต เขาจะโตแบบต่อเนื่องนะครับ ก็เอาดินใส่รอบๆให้หมดเลย อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ได้แล้ว แค่นี้เอง เสร็จแล้วครับผม แล้วก็เอาเข้าตู้อบหรือเอาไปตากฝนหน่อยก็ได้ให้โดนน้ำฝนหน่อย ตอนนี้เราก็เปลี่ยนกระถางบอนสีที่มีชื่อว่า แก้วมังกร แก้วมังกร <laughs> เรียบร้อยนะฮะ ง่ายมากเลยนะฮะ ง่ายมากเลย ทีนี้เขาก็จะโตแบบต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรารอให้ใบสุดท้ายเขาเนี่ยกางปีกออกแบบนี้นะฮะนี่ สวยมากเลยเนาะ สีชมพูหวานน่ากินมากนะครับ แก้วมังกร ราคาไม่แพงนะครับ ไม่ ไม่ใช่บอนตัวท็อปครับ อ่า ถ้า อ่า แก้วมังกรนี่ยังไม่ใช่บอนตัวท็อปนะฮะ เป็นบอนที่ระดับกลางๆหน่อย แต่ว่าก็มีความอาร์ต มีความเป็นศิลปะ แล้วก็หวานๆอยู่นิดหน่อยนะฮะ ก็พอได้เสพความสุขบนใบบอนบ้างนะครับ โอเคนะฮะ ฝนตกดีช่วงนี้นะฮะ แต่ละใบบอนแต่ละตัวที่เราปลูกไว้นี่ โอ้โห สวยงามมาก เจอน้ำฝน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดด ช่วงนี้เป็นช่วงที่ อ่า ต้นบอนสีเราเฟื่องฟูรุ่งเรืองเลยแหละนะ <laughs> ก่อนที่จะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ รับรองว่าต้นบอนสีเราจะโตแบบต่อเนื่องนะครับ วันนี้ลาทุกท่านแล้ว อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับ อยู่บ้านปลูกต้นไม้ทำสวนบอนสี มีความสุขในแต่ละวัน สวัสดีครับ